สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บางละมุงนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสได้พาทุกคนมาดูที่ดิน ห้าไร่สองงานกับ สี่สิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้เราก็ ก่อนหน้านี้เราเคยพามาดูแล้วรอบนึงนะคะ จริงๆพามาดูหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาโซนนี้ ก็เลยพาทุกคนได้มาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถ้ากรณีที่เป็นที่ดินเปล่าอะเนาะ เวลาที่เราอะไม่ได้ทำประโยชน์ภายใน ไม่ได้ปลูกพืช ไม่ได้ทำสิ่งปลูกสร้าง หรือไม่ได้ให้เช่า สภาพมันก็อาจจะเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ ก็จะมีหญ้า มีต้นไม้ขึ้นโดยที่ขึ้นแบบสเปะสปะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มาดูแล เราไม่ได้มาตัด เราไม่ได้มาถางต่างๆค่ะ ก็วันนี้ที่ดินแปลงนี้ก็ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นที่ดินเปล่า แล้วก็เราก็มาตัดหญ้ากันสักเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วเนาะ ทีนี้ในช่วง สามสี่ เดือนที่แล้วอะค่ะ มันก็เป็นหน้าฝน ซึ่งฝนตกหนักมาก ตกบ่อยแล้วก็หนักใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะมีหญ้ามีอะไรขึ้นค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามัน ขหญ้าขึ้นก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นอุปสรรคนะคะ เราแค่แบบเออรอระยะเวลาที่เดี๋ยวให้รถไถมาไถวันเดียวก็เสร็จแล้วอะค่ะ แต่วันนี้เรามาที่นี่เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูถนนด้านหน้า แล้วก็ดูบรรยากาศ แล้วก็ดูพื้นที่ด้านในค่ะว่าที่ดินห้าไร่สองงานกับอีกสี่สิบตารางวาแปลงนี้ค่ะ มีทำเลเป็นอย่างไร มีบรรยากาศในตอนเย็นเป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่เราเคย คุยกับทุกท่านอยู่บ่อยๆนะคะ การที่เราจะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ เราก็ต้องมาดูหลายๆรอบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรอบเช้ารอบกลางวันรอบเย็นนะคะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศหลายๆ หลายๆรูปแบบหลายๆมุมนะคะ เราจะได้ตัดสินใจได้ถูก แล้วก็เราจะได้มั่นใจว่าที่ดินที่เราเลือกอะค่ะ เมื่อเรามาอยู่อาศัยที่นี่แล้วกลางวันมันเป็นยังไง ตอนเช้ามันเป็นยังไง ตอนเย็นมันเป็นยังไงนะคะ ก็ก็เลยวันนี้เลยมีโอกาสได้พามาดูช่วงเย็นเป็นบรรยากาศที่ดีพอสมควรนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะตรงนี้ หน้าแปลงอะค่ะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วมีทางระบายน้ำสำหรับท่านไหนที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างด้านในก็ถือว่าสะดวกนะคะ เพราะว่ามีทางระบายน้ำให้เรียบร้อย ซึ่งทางระบายน้ำเนี่ยเป็นสาธารณูปโภคหลักปัจจุบันนะคะ ซึ่งหลายๆท่านมีความต้องการเนาะ เพราะว่าว่าเวลาที่เราสร้างบ้านนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมีการ ทิ้งน้ำต่างๆที่ใช้ในบ้านนะคะ ออกมา ถ้าเราไม่ได้มีทางระบายน้ำที่เป็นสาธารณะใช่ไหมคะ เราก็ต้องขุดหลุมพักข้างในอะค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้แบบ โอเคมันทำได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเสียหายอะไรเพียงแต่ถ้าเรามีทางระบายน้ำข้างหน้ามันก็จะสะดวกมากกว่าใช่ไหมคะ ซึ่งแปลงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์สาธารณสาธารณูปโภคพร้อม น้ำประปาไฟฟ้าแล้วก็ทางระบายน้ำนะคะ ซึ่งอยู่หน้าแปลงพอดีนะคะ แล้วก็ฝั่ง ท่อประปาก็อยู่ฝั่งที่ดินแปลงของเราไม่ต้องไม่ต้องมาเจาะถนนข้ามฝั่งมานะคะก็ถือเป็นเป็นสาธารณูปโภคที่สะดวกนะคะแล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนที่รองรับการขยายเมืองของทางพัทยาออกมาทางนี้นะคะทำให้แบบว่า ตรงนี้ค่ะ ในอนาคตอันใกล้ก็จะเป็นที่พักอาศัยเกือบทั้งหมดเนาะซึ่งซึ่งในบริเวณแถวนี้ค่ะณตอนนี้ก็ ก่อนจะถึงแปลงอะค่ะก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วประมาณ สามสี่ หลังนะคะ ถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นพื้นที่ที่จัดสรรไว้แล้วสำหรับจะทำโครงการหมู่บ้านแต่ว่าเนื่องจากเขามีทางเข้าอีกด้านหนึ่ง ถนนเส้นนี้ก็คือเป็นถนนเส้นรองที่จะเข้าด้านหลังโครงการประมาณนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเนาะเพราะว่าถนนนะมันเชื่อมกับถนนที่จะที่จะไปที่ อ่างมาบประชันแล้วก็ไปฮอตชูพอยต์นะคะตรงนี้ไม่ใช่เป็น ถนนหน้าซอย ถนนหน้าแปลงไม่ใช่ซอยตันนะคะมันจะสามารถทะลุไปถนนหลักที่จะไป เส้นสุขุมวิทเข้าไปพัทยาเหนือเข้าไปบางละมุงประมาณนี้ค่ะหรือว่าท่านไหนที่จะไปทาง อ่างชากนอกทางทุ่งกลมตาลหมันทางวัดห้วยใหญ่แบบนี้ค่ะก็มีถนนเชื่อมก็ผ่านตรงสนามบินเล็กหนองปลือนะคะไปได้เลยเพราะว่าตรงนี้ค่ะ ติดกับสนามบินเล็กถือว่าติดแล้วกันนะคะเพราะว่ามีแค่ถนนสายเจ็ดที่ขวางอยู่เท่านั้นเองข้ามฝั่งถนนสายเจ็ดไปก็เป็นสนามเล็กหนองอ่าสนามบินเล็กหนองปลือแล้วถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกนะคะแล้วก็เป็นทำเลที่ดีเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูตรงบริเวณรอบๆแต่ต้องขออภัยทุกท่านนะคะเพราะว่าด้านในมันรกนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ตัดหญ้ามาประมาณสี่เดือนแล้วนะคะก่อนหน้านั้นเรามาตัดหญ้ามาอะไรแล้วแล้วช่วงสี่เดือนให้หลังเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะหญ้าก็จะขึ้นเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ใช่เป็นอุปสรรคค่ะถ้าท่านไหนจองแปลงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ริ่งให้หมดเลยทำให้สะอาดเลยแล้วต้นไม้ภายในที่มันมีต้นมะม่วงต้นขนุนต้นลำไยถ้าทุกท่านไม่อยากยาไม่ไม่อยากได้หรืออยากจะทำเป็นพื้นที่โล่งเดี๋ยวเราเคลียร์ริ่งให้สำหรับ ราคาเหมาที่สิบสามล้านแปลงนี้นะคะคือทำให้ทุกอย่างเลยเสร็จสรรพให้ลูกค้าพอใจนะคะก็เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะ อ่า นี่เลยนะคะก็ ค่ะให้ดูรอบๆในนี้เป็นถนนด้านหน้าเราอยู่ด้านหน้าเพราะว่าด้านในมันจะรกหน่อยนึงนะคะรกด้วยหญ้านะคะก็จะเป็นหญ้าประมาณนี้แหละค่ะหญ้าเหมือนที่เห็นณสภาพนี้นะคะเพราะว่าพอช่วงหน้าฝนเขาได้น้ำฝนใช่ไหมคะเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะอันนี้คือเป็นด้านหน้าแปลงอยู่นะคะด้านหน้าแปลงอยู่เลยก็คือเนี่ยแหละค่ะถนนด้านหน้าจริงๆก็จะระยะประมาณหกเมตรนะคะส่วนคอนกรีตที่ทำเนี่ยก็รถสวนทางกันได้สบายเลยนะคะฝั่งขวาก็มีไหลทางนะคะฝั่งซ้ายก็นี่เลยค่ะฝั่งซ้ายเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยที่เป็นหน้าแปลงของเรานะคะถ้าใครขับเข้ามาในซอยอะค่ะก็จะตรงนี้เลยเห็นเห็นได้ชัดอะค่ะถ้าสุดแปลงก็จะเป็นมันสำปะหลังแบบนี้นะคะอันนี้คือแนวแปลงของเราค่ะ นี่คือถนนหน้าแปลงนะคะระยะความกว้างของหน้าแปลงอยู่เกือบเกือบร้อยเมตรเลยนะคะแปลงนี้แล้วก็ด้านหลังอะค่ะจะเป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำซึ่งเป็นบ่อน้ำที่เคยขุดดินไปขายอะค่ะก็เป็นบ่อเอกชนนะไม่ใช่บ่อสาธารณะดังนั้นนะคะเท่ากับด้านหลังแปลงของเราก็คือด้านหลังจะเป็นน้ำนะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆไม่มีสิ่งปลูกสร้างติดกับเรานะคะถ้าสมมติท่านไหนที่เลือกแปลงนี้เนาะ นี่เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยเราเรายังเดินอยู่หน้าแปลงอยู่เลยนะคะยังยังเป็นด้านหน้าแปลงอยู่เนาะถือว่าตรงหน้าแปลงเนี่ยสะดวกมากเพราะว่าด้านในเนื้อที่รวมมันห้าไร่อะนะคะจะเป็นรูปแบบเหมือน จะมีทางเข้าอยู่สองฝั่งนะคะอันนี้เป็นหน้าแปลงหลักเนาะแล้วก็ หน้าแปลงอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งติดกับบ้านด้านหลังคาสีเขียวด้านหน้านะคะเพราะว่าของเดิมมาเนื้อที่ตรงนี้อยู่เกือบ แปดเก้า ไร่นะคะแล้วก็ถูกแบ่งออกไปแต่ว่าการแบ่งนะคะอาจจะ แบ่งแบบว่ามีมีทางเข้าอีกทางหนึ่งก็มันก็เลยจะเป็นรูปเหมือนระฆังคว่ำประมาณนี้ค่ะรูปแปลงเดี๋ยวเราจะใส่รูปแปลงไว้ที่ คอมเมนต์หลังจากไลฟ์สดเสร็จนะคะนี่เราให้ดูบรรยากาศด้านใน จะเป็นแบบนี้ค่ะขออนุญาตเพราะว่าเราอยู่ด้านนอก หญ้ามันจะเยอะค่ะก็เลยไม่ได้พาทุกท่านเข้าด้านในนะคะแต่ว่าให้ดูบรรยากาศแบบนี้เนาะ นี่คือเป็นพื้นที่ข้างในนี่ก็จะเป็นถนนด้านหน้านะคะ มีเพื่อนบ้านมาทักทายนิดหน่อย <laughs> แล้วก็นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่พอดีหญ้ามันจะเยอะค่ะรถจะเข้าลำบากเราก็เลยต้องจอดด้านหน้าเนาะต้องขออภัยทุกท่านนะคะ แต่อันนี้คือเป็นสภาพด้านในด้านในจะเป็นมีต้นไม้ด้านหลังจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็ มีหญ้าแบบนี้นะคะซึ่งต้นไม้ใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็อายุเกือบเกือบสิบปีก็มีค่ะเป็นต้นมะม่วงนะคะต้นมะม่วงต้นขนุนประมาณนี้ค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะคะจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็แนวแปลงด้านหลังที่ติดที่ติดคลองอะค่ะที่ติดบ่อน้ำอะก็จะมีกอไผ่ รักษาแนวแนวแปลงเอาไว้ให้เรานะคะเราไม่ได้เอากอไผ่ออกเนาะเพราะว่ายังคงรักษาระดับแปลงอยู่ นะคะนี่ก็จะเป็นท่อระบายน้ำหน้าแปลงแล้วก็ ระยะถนนหน้าแปลงประมาณนี้ค่ะนี่ข้างหน้ารถเราจอดอยู่นี่แหละค่ะก็จะเป็นแนวถนน เลยนะคะอยู่หน้าแปลงก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ดินแปลงนี้นะคะด้วยราคาของเขาอะค่ะถ้าเทียบกับ <coughs> ราคาโซนนี้แล้วของเราถือว่าถูกมากนะคะเพราะว่าในโซนนี้ถ้าเฉลี่ยต่อหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านนะคะเข้าไปด้านในมีที่แบ่งขายอย่างตรงนี้ค่ะที่เห็น ที่เห็น ป้ายปักอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะทำเป็นแปลงเล็กขายเนาะ ซึ่งแปลงเล็กแต่ละแปลงของเขาเนี่ยตกเฉลี่ยตารางวาหนึ่งก็อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ประมาณนี้ค่ะ หมื่นสามพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนี้เนาะเพราะว่าขึ้นอยู่กับขนาดแปลงแต่แปลงหน้าของเขาก็จะแพงหน่อยแต่ของเราอะค่ะเนื่องจากเรา เหมายกแปลงที่ห้าไร่สองงานกับสี่สิบตารางวา เรายังให้ที่ราคาสิบสามล้าน ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะคะถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยคือแปลงนี้ เรียกได้ว่าทำกำไรตั้งแต่ตอนซื้อเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าราคาที่ไม่ถึงสามล้านอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงสองล้านห้าต่อต่อไร่ด้วยซ้ำนะคะ สามารถเอาไปแปลงเป็นทรัพย์อย่างอื่นได้ต่อเลย หรือว่า จะซื้อเก็บไว้ แล้วมาแบ่งขายต่อก็ทำได้เลยนะคะ แปลงนี้เนาะถือว่าสะดวกมากสำหรับท่านไหนที่ สนใจที่จะลงทุนที่ดินเปล่าแบบนี้นะคะ ก็ ติดต่อเรามาได้นะคะ แปลงนี้ ห้าไร่สองงานกับสี่สิบตารางวาค่ะ อยู่ที่ บางละมุงชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้พัทยาเข้าไป จากจากถนนหลักเข้ามาในนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้านาที ถนนหลักในที่นี้ก็คือถนนสุขุมวิท ที่ผ่านใจกลางพัทยานะคะ เข้ามาตรงนี้ก็ประมาณสิบห้านาที แล้วก็ถ้าจากบริเวณแปลงนี้ไปที่อ่างมาบประชัน ซึ่งเป็นสถานที่ผ่อนสถานที่แบบสันทนาการนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ถ้าจะไปอ่างชากนอก ซึ่งเป็นอ่างชากนอกทุ่งกลมตาลหมันประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ จะมีหมู่บ้าน จัดสรรที่เป็นหมู่บ้าน พูลวิลล่าเกิดขึ้นเยอะพอสมควรก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่สีเหลืองทำหมู่บ้านจัดสรรรองรับการขยายตัวของเมืองนะคะทำหมู่บ้านจัดสรรทำพูลวิลล่าทำ ตึกสูงได้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ห้าไร่สองงานสี่สิบตารางวา ราคาเหมายกแปลงอยู่ที่สิบสามล้านค่ะ รวมค่าโอนให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคนแนะนำก็ให้ค่าแนะนำไปด้วยนะคะ แต่ว่ามาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงเนาะเดี๋ยวจะใส่พิกัดของแปลงไว้ที่ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใส่รูปแปลงไว้ที่คอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านไหนที่มาทีหลังสนใจยังไงก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ